รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate The First Ultimate The First Ultimate.
สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต
ผมมาจีนเนี่ยก็เป็นครั้งที่สองนะครับ ได้เปิดประสบการณ์ตัวเองใหม่ๆอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้ผมมาที่มณฑลเสฉวน มาประเทศจีนทีไรก็รู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ว่าธรรมชาติมันยิ่งใหญ่จริงๆครับ ดูในทีวีเนี่ยมันก็ได้ประมาณนึงนะครับ ก็จะสวยแค่เราดูผ่านทีวีเท่านั้น เราจะไม่ได้รูปรสกลิ่นเสียง โอ้โห อยากจะบอกว่ามาเหอะมาสักครั้งในชีวิต คุณนะต้องลองเปิดประสบการณ์ให้ชีวิตตัวเองนะครับ อย่าคิดว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว เพราะมันมีสิ่งอะไรที่น่าสนใจและเป็นประสบการณ์ชีวิตที่รอเราอยู่ อย่างเช่นประเทศจีนนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านฮะเข้าสู่รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ กับผมจูเนียร์นะฮะ เล่นใหญ่นิดนึงครับ เพราะวันนี้ผมได้กลับมาที่ประเทศจีนอีกหนึ่งครั้งครับ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นั่นคือมณฑลเสฉวนฮะ ทริปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยไปเที่ยวรอบมณฑลเสฉวนให้หมดเลยนะครับ ว่ามีที่ไหนน่าสนใจบ้าง มีที่ไหนเป็นไฮไลท์บ้าง และตรงนี้ที่ผมยืนนะคือเมืองเฉิงตูนะฮะ เมืองแรกที่ผมจะพาไปเที่ยวนะครับ แต่ต้องติดตามให้ดีว่าเมืองนี้เนี่ยมีอะไรเป็นไฮไลท์สำคัญบ้าง เดินตามผมมาเลยครับ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นเมฆหมอกแล้วก็ฝนนะฮะแล้วก็เป็นเมืองที่เหมาะกับการทำเกษตรกรมากๆนะครับเพราะว่าร้อนเนี่ยก็ไม่ได้ร้อนจัดซะทีเดียวนะฮะมันจะมีความชื้นของพวกเรื่องของพวกฝนนะฮะแล้วก็อากาศหนาวก็ไม่ได้หนาวจนเกินไปทำให้พื้นที่ตรงนี้เหมาะแก่การทำเกษตรกรรมนะครับผมอีกอย่างหนึ่ง ที่สำคัญมาก มองก่อน เขาบอกว่า <laughs> เมืองนี้เป็นเมืองที่ผู้หญิงผิวสวยที่สุด ยังไม่เจอเลยเนี่ย ผมดูหื่นกันไปวะ <laughs> ไม่ใช่ไหมแต่ว่าที่แรกที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเนี่ยนั่นคือเรามาอยู่ประเทศจีนแล้วนะฮะ ถ้าเกิดเราลองนึกดูฮะว่าสัตว์ประจำชาติของประเทศจีนเนี่ยคืออะไรบ้านเราคือช้างใช่ไหมฮะประเทศจีนนั่นคือแพนด้านั่นเองนะครับช่วงช่วงกะลินหุ้ย เขาเกิดที่นี่แหละครับก่อนที่จะไปอยู่ที่เชียงใหม่เขาอยู่ที่เฉิงตูมาก่อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปที่บ้านเกิดเขานะครับนั่นก็คือศูนย์อนุรักษ์แพนด้าครับไปกัน
และตอนนี้ก็ได้เวลาออกไปเที่ยวกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก พร้อมจูเนียร์กรวิทย์แล้วล่ะครับ เริ่มต้นทริปจากสนามบินนานาชาติเฉิงตูซวงหลิว นั่งรถบัสไปประมาณ สามสิบ นาที เพื่อไปทักทายเจ้าบ้าน อันเป็นที่รักของคนทั่วโลกณศูนย์อนุรักษ์แพนด้ายักษ์เมืองเฉิงตู เฉิงตู Research Base of Giant Panda Breeding ตั้งอยู่ที่เมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์แพนด้านะครับคือต้องบอกก่อนว่าแพนด้าเนี่ยที่ประเทศจีนเขาให้เป็นสัตว์ที่หายากนะครับแล้วก็มีการปกครองโดยจีนนะครับเขาบอกว่าแพนด้าทุกตัวบนโลกใบนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นสิทธิ์ของประเทศจีนที่เดียวเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนว่าจีนเป็นเจ้าของแพนด้านะฮะแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาก็เป็นที่ที่เอาไว้ดูการเพาะพันธุ์นะฮะดูระบบนิเวศรวมถึงการแพร่พันธุ์นอกจากไจแอนท์แพนด้าที่เราเห็นที่เป็นตัวสีขาวดำปกติที่เหมือนช่วงๆกับลินหุ้ยนะฮะก็จะมีแพนด้าแดงแพนด้าแดงนี้หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับเมื่อกี้ผมแอบเปิด Google ดูแล้วน่ารักหน้าเหมือนผมเลยไม่ต้องไปนึกไกลครับนึกหน้าผมเอาไว้ครับเรียกว่าแพนด้าแดงก็ได้นะครับ แป๊บหนึ่งเขาเขาไม่รอผมเลยอะ คุณผู้ชมนั่งตรงนี้นะ นั่งด้วยกัน อึ๊บ อ่า ก็ไม่คุณผู้ชมก็ผมมาอ้วกก่อนนะครับหน้าหันหลังนี้ <laughs> พูดถึงเฉิงตูนะครับเขาบอกว่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ อึมครึมเขาเลยบอกว่าถ้าเกิดวันไหนเนี่ย ฟ้าเปิดเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วอากาศแจ่มใสเนี่ยเขาจะมีสำนวนหนึ่งที่บอกให้เรียกกันนะครับนั่นคือกะคามาเฮา คุ้นไหมครับ คุณคุณฟังอีกครั้งครับกะคามาเฮาแปลเป็นไทยนั่นคือไก่ขันหมาเห่านั่นเองนะครับผมก็คือเหมือนว่านานๆทีมันจะได้เห็นว่าอากาศเปิดฟ้าแจ้งนะฮะอย่างวันนี้มาก็ถือว่าไก่ขันหมาเห่านะ มาเห่ามาเห่ามาเห่า มาเห่ามาเห่า ไม่น่าเชื่อนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ เจอแล้วแพนด้าตัวแรกของเราเอาไปไหนแล้วอะ แพนด้าของเรา ตัวแรกนะครับ เป็นขอตั้งชื่อว่าแพนด้า number one ละกัน จะตั้งชื่อภาษาไทยก็สงสารเขานะ <laughs> อ่ะเราจะถ่ายรูปกับเขาไงอะเมื่อกี้เขากินไผ่ตรงนี้อยู่เลยอะตัวแรกที่เราเจอนะครับเขามีชื่อภาษาจีนว่าหยวนหลินนะครับ ก็เป็นผู้ชายนะครับ แต่ว่าเราอยากถ่ายรูปเซลฟี่กับเขาหนึ่งสองได้แล้วติดมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ติดว่ามีกาดคุมเนี่ย ปีนไปเล่นด้วยแล้วนะเนี่ย นี่ตัวที่สองครับ ตัวนี้นี่เรามาช้าไปหน่อยครับ หลับ เขาจะเข้าห้อง นี่ตัวที่สามนะครับ เมื่อกี้ผมเซลฟี่ไปแล้ว มีตัวที่สี่ตรงนี้ มาเร็วครับ มีมีตัวน้อย มีตัวน้อยด้วย นู่น เป็นลูกเขานะครับ เป็นตัวที่สี่ของเรานะครับ อ้าวเซลฟี่ซิเซลฟี่ น้องอยากกลับบ้าน มีใครเปิดประตูให้น้องปะเนี่ย เปิดประตูหน่อย น้องอยากเข้าบ้านนะฮะ เอาให้หมดทุกกล้องอะใกล้มากอะเฮ้ย น่ารักอะอันนี้คือใกล้มากนะ ยังมีหลายตัวนะครับ ก็เดี๋ยวให้เขาอยู่กับครอบครัวเขาไปก่อน เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันไป
และอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate โดยสแกน คิว อาร์ Code จากบนหน้าจอทีวี หรือเข้าไปที่ App Store และ Play Store แล้วค้นหา The First Ultimate เพื่อร่วมสนุกกับกิจกรรมแจกของฝากจากรายการ โดยติดตามกติกาได้ท้ายรายการครับ
เรียบร้อย อันนี้คือตัวที่ หก แล้วก็เจ็ดนะครับ มีตัวใหญ่ ใจแอนตัวหนึ่ง มีแปด แปดซ่อนอยู่ข้างบน ต้นไม้เก้า สิบ สิบเอ็ด อ้าว สิบเอ็ดตัว ก็อย่างที่บอกนะครับว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ที่เขา พยายามแบบเพาะพันธุ์แพนด้านะครับ ดูแลระบบนิเวศทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับแพนด้าที่แพนด้าชอบนะฮะ อย่างที่ผมเดินมาตลอดทางเนี่ยก็จะพบกับธรรมชาติต้นไม้ป่าเขาที่เขียวชอุ่มนะฮะ เรียกว่าสถานที่เนี่ยมันเหมาะแก่แพนด้าที่จะสืบพันธุ์นะฮะ แพนด้าเนี่ยตัวผู้นะฮะเขาบอกว่าตอนหนึ่งปีเนี่ยเขาจะมีการอยากจะสืบพันธุ์เนี่ยประมาณ หนึ่งอาทิตย์ถึง สิบ วันกว่าๆนิดๆเท่านั้นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วที่นี่เนี่ยเขาก็จะจัดการด้วยการเอาตัวเมียนะฮะไปล่อตัวผู้ว่าชอบคุยกันหรือเปล่านะ แล้วก็เฝ้าสังเกตพฤติกรรมนะฮะว่าเขาคุยกันไหม เขาดูมีเคมีกุ๊กกิ๊กกันไหม เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยก็จะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆนะครับ แล้วก็มีการแบบว่าเรียนรู้การใช้ชีวิตของแพนด้าได้อย่างดีนะครับ <laughs> ไอเด็ก นึกว่าจะไม่เจอ เนี่ยครับ แพนด้าแดงนะครับ ที่บอกเป็นฝาแฝดผมหน้าเหมือนผมอะเหมือนไหม ไม่เชื่อเดี๋ยวเอารูปให้ดูอีกรอบหนึ่งอะเหมือนมาก เดี๋ยวเปรียบเทียบเลย เป็นคนนอนน้อยเหมือนกันนะ ที่นี่นะฮะทำให้ผมเนี่ยได้รู้จักแพนด้าอีกเยอะขึ้นเลยครับ เพราะว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลกเนี่ยแพนด้าเขาอยู่ที่นี่นะฮะมายังไงก็ต้องได้เห็นนะครับ นี่นั่งดูอยู่เนี่ยว่าตัวเองถ่ายรูปแพนด้าครบไหม ก็นับดูแล้วนะครับ ขนาดเรามา late นะ ถ่ายรูปไปทั้งหมดได้ สิบเอ็ด ตัวด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าครบนะฮะ ภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้นครับผม โอ้โห complete complete นะฮะ นี่แค่น้ำจิ้มนะฮะ เป็นเบรกนี้เนี่ยผมยกให้แพนด้าเขาเป็นพระเอกไปเลยนะครับ แต่ว่าเบรกหน้าผมจะพาไปที่ไหน รอติดตามให้ดีครับ ไปกัน เฮ้ย เออ เหน็บกินขาดิ เอ้ย
วันนี้ผมพาทุกท่านครับมาอยู่กันที่ชั้น ยี่สิบเจ็ด อาคาร G Tower ซึ่งที่นี่ครับเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตครับ วันนี้ครับมีกิจกรรม International Women's Day นะครับซึ่งทางบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับ และวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมภาพบรรยากาศ และกิจกรรมภายในงานกันครับ ตามมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ เข้าสู่กิจกรรมเนื่องในวันสตรีสากลนะคะ ที่ทางกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะคะ ได้ให้ความสำคัญค่ะ วันนี้ได้ร่วมกิจกรรมกันแล้วในช่วงบ่ายทำถุงหอมอโรมานะคะ จากจิวาน่าเนาะ
บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน นำโดยคุณบุภาวดี โอวราริน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ฝ่ายทรัพยากรบุคคล และภาพลักษณ์องค์กร และการสื่อสารองค์กร ร่วมรณรงค์วันสตรีสากล ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก ภายใต้แนวคิด Embrace Equity โอบกอดความเสมอภาค โดยรับเกียรติจากคุณซินดี้สุรินยา บิชอฟ หญิงแกร่งแห่ง ยู เอ็น Women ผู้เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมเพื่อสร้างความเสมอภาค และเท่าเทียมสำหรับเพศหญิง มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกค้า และพนักงาน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้หญิงที่มีผลต่อความสำเร็จของสังคม
ทางบริษัทกรุงไทยแอคซ่าเราเนี่ยให้การสนับสนุนเรื่องนี้มาโดยตลอด จริงๆ บทบาทของผู้หญิงเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการทำให้เกิดประสบความสำเร็จนะคะในแง่ของทั้งเชิงธุรกิจเศรษฐกิจแล้วก็ในแง่ของสังคมโลกอีกด้วย
ถ้าผู้หญิงอยู่ในองค์กรที่เห็นคุณค่าเห็นศักยภาพของคุณเนี่ยมี system ที่รองรับเช่นในบริษัทนี้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่ที่สำคัญมากๆ ความสำเร็จของคุณคืออะไร ให้เขียนออกมาเป็นข้อๆเลย จะเป็นเหมือนเข็มทิศที่ดีในการตัดสินใจของคุณ ผู้หญิงเราจะมี intuition แรงมากมันเป็นเหมือนสัญชาตญาณของของของเราที่จะแบบปกป้องลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย
อา ภายใน ค่ะ
เอามาเป็นประโยชน์
กิจกรรมดังกล่าวได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยมีลูกค้าและพนักงานเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตในการส่งเสริมความเสมอภาคของผู้หญิงอย่างต่อเนื่อง เพื่อแสดงให้เห็นว่าบริษัทต้องการสร้างมุมมองใหม่ๆ ของผู้คนในสังคมที่มีต่อผู้หญิง ด้วยความเชื่อมั่นว่าผู้หญิงมีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้เกิดความสำเร็จและการเติบโตทั้งในด้านธุรกิจ เศรษฐกิจและสังคมโลก การอยู่ร่วมกันบนความหลากหลายอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมให้เป็นไปตามนโยบายของบริษัทที่จะอยู่เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไปครับ
อย่าลืมติดตามนะครับกิจกรรมดีๆของกรุงไทย แอคซ่าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงไทย ขีด แอคซ่า ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือโทร หนึ่งหนึ่งห้าเก้า ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ คุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่าของเรา โอบกอดความเท่าเทียมครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
นี่ประเทศจีนนะครับ ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะครับ ดูดีๆสิครับ สวยเหมือนกันเลย
ข้างหลังของผมนะครับนั่นคือทะเลสาบหมูกระซัวนั่นเองนะครับเป็นภาษาทิเบตนะฮะใครที่มาเป็นคู่รักเขาให้มาอธิษฐานนะครับ บอกว่าจะอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า
ถึงแล้ว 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 ผมทำได้หมดอะเพื่อคนดูอะผมบอกเลย ผมไม่กลัวโอ้ย